สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ทางบ้านด้วย เราอยู่ร่วมกันโดยมีพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของเราเห็นไหมคะเป็นศีรษะของคริสตจักรเราเองนั้นอยู่ร่วมกันเป็นพระกายเดียวกัน เราคิดถึงและรักและห่วงใยกันเสมอไหมคะ แม้เราจะไม่ได้เจอกันบ้างเอเมนนะในเวลานี้ขอให้เรายืนขึ้นที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าทรงพันผูกเราไว้เป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อที่จะนมัสการและสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
เราพร้อมจะเป็นดินที่มีค่าเป็นพระศิลาที่มีชีวิต เป็นพระนิเวศเป็นที่สถิต เป็นเครื่องบูชาของพระวิญญาณเราน้อมใจกายถวายพระเกียรติเป็นเหมือนเลวีเป็นผู้รับใช้ด้วยความเต็มใจ
ถวายแด่พระเจ้าของเรา
ถวายพระเจ้า
มาเถิด
ตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้พระรักพระองค์ มาเถิดร่วมสรรสร้างดำเนินชีวิตด้วยกัน
เธอและฉัน
เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเพื่อเป็นหนึ่งเดียว เราพร้อมจะเป็น ดินที่มีค่าเป็นพระศิลาที่มีชีวิต
ใช่แล้ว
เป็นพระนิเวศเป็นที่สถิต เป็นเครื่องบูชาของพระวิญญาณเราน้อมใจกายถวายพระเกียรติเป็นเหมือนเลวีเป็นผู้รับใช้ด้วยความเต็มใจ
แด่พระเจ้าของเรา
ถวายพระเจ้า
มาเถิด
ตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้เพราะรักพระองค์ มาเถิดร่วมสรรสร้าง ดำเนินชีวิตด้วยกัน เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเพื่อเป็นหนึ่งเดียวตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้เพราะรักพระองค์ มาเถิดร่วมสรรสร้าง ดำเนินชีวิตด้วยกัน
เอาทำท่าด้วยกันไหมคะ
เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเพื่อเป็นหนึ่งเดียว
บอกคนข้างซ้ายด้วยกัน ฮาเลลูยา
ตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้เพราะรักพระองค์ มาเถิดร่วมสรรสร้าง ดำเนินชีวิตด้วยกัน เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเพื่อเป็นหนึ่งเดียว เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเพื่อเป็นหนึ่งเดียว เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเพื่อเป็นหนึ่งเดียว
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
เราผูกพันร่วมกันเห็นไหมคะโดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ฮาเลลูยาและเราเป็นครอบครัวในพันธสัญญา และเรารักพระเจ้าอยากที่จะนมัสการพระองค์เอเมนไหมคะ ให้เรามานมัสการพระเจ้าร่วมกันแด่พระเยซูผู้ทรงฟื้นคืนพระชน ผู้ทรงไถ่เราเอาไว้แล้วฮาเลลูยา แล้วตบมือด้วยกันค่ะ
นี่คือเวลาที่เธอและฉันจะก้าวเข้าสู่แดนคานาอันรวมใจเป็นหนึ่งครอบครัวพันธสัญญา พระคริสต์สถิตท่ามกลางพวกเราและทรงโอบกอดในความชอบธรรมให้เราประกาศเราร้องด้วยชัยชนะ เปิดดวงตาเพื่อชื่นชมพระสิริพระองค์ฤทธิ์อำนาจพระบารมี
เอาสรรเสริญพระเยซู
พระเยซูที่ยอมให้พระชนพระเยซูผู้ฟื้นขึ้นพระชนพระเยซูองค์พระผู้ช่วยของข้า
พระเยซู
พระเยซูผู้ทรงชนะบาปพระเยซูกลับมาไม่ช้านานพระเยซูองค์พระผู้ช่วยของข้า
ฮาเลลูยา เราขอบพระคุณพระเยซูที่ลงมาเพื่อเราทั้งหลาย ฮาเลลูยา
นี่คือเวลาที่เธอและฉันจะก้าวเข้าสู่แดนคานาอันดวงใจ
ครอบครัวพันธสัญญา
ครัวพันธสัญญา
เพราะพระคริสต์สถิตท่ามกลางเรา
สถิตท่ามกลางพวกเราและทรงโอบกอดในความชอบธรรมให้เราประกาศโห่ร้องด้วยชัยชนะ เปิ ดดวงตาเพื่อชื่นชมพระสิริพระองค์ฤทธิ์อำนาจพระบารมี
พระเยซูคริสต์
พระเยซู ผู้ยอมให้พระชน พระเยซู ผู้ฟื้นขึ้นพระชน พระเยซู องค์พระผู้ช่วยของข้า พระเยซูผู้ทรงชนะบาปพระเยซูกลับมาไม่ช้านานพระเยซูองค์พระผู้ช่วยของข้า
ขอพระองค์ทรงเบิกดวงตา
เปิดดวงตาเพื่อชื่นชมพระสิริพระองค์ฤทธิ์อำนาจพระบารมี
ขอพระเจ้าทรงเบิกดวงตาเราทุกคน
เปิดดวงตาเพื่อชื่นชมพระสิริพระองค์ฤทธิ์อำนาจพระบารมี
สรรเสริญพระเยซู
พระเยซู ผู้ยอมให้พระชนพระเยซูฟื้นขึ้นพระชนพระเยซูองค์พระผู้ช่วยของข้า
พระเยซู
พระเยซู ทรงชำระบาป พระเยซูกลับมาไม่ช้านานพระเยซูองค์พระผู้ช่วยของข้า พระเยซู พระเยซู พระเยซูองค์พระผู้ช่วยของข้า
เราประกาศพระนามของพระองค์
พระเยซู พระเยซู พระเยซู
อีกสักครั้งหนึ่ง
พระผู้ช่วยของข้า
ฮาเลลูยา เราขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมคะ ที่เราได้มาเจอกันขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงไถ่เราไว้ พี่น้องเราอยู่ในโลกนี้ก็จริง แต่ว่าเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ชีวิตของเราถูกไถ่ไว้ด้วยราคาอันแสนแพง คือชีวิตของพระเยซูคริสต์ ชีวิตของเรานั้น เป็นของพระองค์ ฮาเลลูยา โอสถานการณ์ในโลกอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป เราไม่สามารถจะควบคุมได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกที่จะตอบสนองได้ที่จะไว้วางใจในพระเจ้า เอาชีวิตของเราเข้ามาอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เมื่อข้าเข้ามา ในอ้อมแขนพระองค์ด้วยใจทั้งหมด เพื่อพระองค์ ทรงรับข้าไว้ วางลงในพระหัตถ์ ข้าเป็นของพระองค์ นิจนิรันดร์ พระเยซูข้าขอ วางใจ ชีวิตข้าเป็นของ พระองค์ ด้วยนี้ข้าจึงยำเกรงเหตุนี้ข้าจึงสรรเสริญ สุดสิ้นดวงใจ โอ้เราขอเข้ามาหาพระองค์ ข้าจะเดิน ตามน้ำพระทัย เผชิญทุกอย่าง ด้วยความวางใจ และขออาศัย ดำเนินในหนทางในพระสัญญา นิจนิรันดร์ พระเยซูข้าขอ วางใจ ชีวิตข้าเป็นของ พระองค์ด้วยเหตุนี้ข้าจึงยำเกรงเหตุนี้ข้าจึงสรรเสริญพระเยซูข้าขอ วางใจ ชีวิตข้าเป็นของ พระองค์ด้วยเหตุนี้ข้าจึงยำเกรงเหตุนี้ข้าจึงสรรเสริญสุดสิ้นดวงใจ สรรเสริญพระนามพระเยซู สุดสิ้นดวงใจ สรรเสริญพระนามพระเยซู นมัสการ จงนมัสการพระ งค์ จะนมัสการ จะนมัสการพระองค์จะนมัสการพระองค์ จะนมัสการ จะนมัสการพระองค์ พระเยซูข้าขอ วางใจ ชีวิตข้าเป็นของ พระองค์
ด้วยเหตุนี้ข้าจึงยำเกรงเหตุนี้ข้าจึงสรรเสริญ
พระเยซูข้าขอ
วางใจ ชีวิตข้าเป็นของ พระองค์ ด้วยเหตุนี้ข้าจึงยำเกรงด้วยเหตุนี้ข้าจึงสรรเสริญ
สุดสิ้นดวงใจ โอ้ฮาเลลูยา ขอสรรเสริญพระนามพระเยซู พระเจ้าผู้ทรงเป็นโลกของข้าพระองค์เป็นทุกสิ่งของข้าพระองค์ ว่าเราขอมอบถวายแด่พระเจ้า
องค์พระบิดาฉันขอเธอทูลพระองค์ผู้เดียวให้สูงเหนือทุกสิ่ง ที่ฉันต้องการ องค์พระเยซูพระเจ้าผู้ไถ่ชีวิตของฉันจะขอน้อมใจกายถวายพระองค์ จะขอ มอบใจ ให้พระเยซู จะนมัสการ พระนามพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า ทุกสิ่งของฉัน ชีวิตของฉันมอบแด่พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า ที่รักของฉัน พระองค์เท่านั้นฉันกราบบูชา
โอ้เชื่อเราขอถวายทั้งสิ้นแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าที่ข้าพระองค์ไว้วางใจที่ข้าพระองค์มีความวางใจในพระองค์
ฉันขอถวายทั้งสิ้นทุกสิ่งแด่องค์พระเจ้าของฉันทุกคืนวัน
อยู่เพื่อพระองค์
อยู่เพื่อพระองค์ เพราะทุกวันคืนของฉันคือสิ่งประทานเพียงเพื่อติดตามน้ำพระทัย รับใช้พระองค์ จะขอ มอบใจ ให้พระเยซู
จะนมัสกา
จะน
ร
มัสการ พระนามพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทุกสิ่งของฉัน ชีวิตของฉันมอบแด่พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า ที่รักของฉัน พระองค์เท่านั้นฉันกราบบูชา ทรงเป็นพระเจ้า ทุกสิ่งของฉัน ชีวิตของฉันมอบแด่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่รักของฉัน พระองค์เท่านั้นฉันกราบบูชา
ขอ บูชา พระนามพระเยซู มอบทุกสิ่งที่ใจข้ามีมอบทุกอย่างที่ชีวิตที่ข้ามีอยู่ เพื่อพระองค์ ขอติดตามพระองค์เรื่อยไป ขอติดตามตำนานพระทัยที่พระองค์เพื่อพระองค์ จะขอ มอบใจ ให้พระเย ซูเราลองบอกพระเจ้าเรานมัสการพระองค์ผู้เดียว
มัสการ พระนามพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า ทุกสิ่งของฉัน ชีวิตของฉันมอบแด่พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า ที่รักของฉัน พระองค์เท่านั้นฉันกราบบูชา พระทรงเป็นพระเจ้า ทุกสิ่งของฉัน ชีวิตของฉันมอบแด่พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า ที่รักของฉัน พระองค์เท่านั้นฉันกราบบูชา พระทรงเป็นพระเจ้า ทุกสิ่งของฉัน ชีวิตของฉันมอบแด่พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า ที่รักของฉัน พระองค์เท่านั้นฉันกราบบูชา
ชีวิตฉันมอบแด่พระองค์
พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่
แด่พระเจ้า
เราจะเดินก้าวไป
อยู่ในใจ สถิตอยู่ในใจฉัน โปรดเราลองหัวใจ
เพราะว่าความวางใจของข้าพระองค์อยู่ในพระเจ้า
โปรดเราลองหัวใจ
ในพระเยซูผู้ทรงรักข้าพระองค์อย่างมากมาย
ของฉั น พระเยซู สรรเสริญพระองค์จากหัวใจ ร้องเพลงจากหัวใจเพื่อสรรเสริญพระองค์จากข้างใน หัวใจ
เชียลาบาเรียลาชันดาตลาบาชิกา ชิกาลาบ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 าเรีย เช้าวันนี้เราทั้งหลายได้เข้ามาหาพระเจ้าด้วยความเชื่อ และความเชื่อของเรานี่แหละ ก็เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 8 บอกว่า โดยความเชื่อเมื่ออับราฮัมได้รับการทรงเรียกให้ออกเดินทางไปยังที่ที่ท่านจะรับเป็นมรดก ท่านก็เชื่อฟังและเดินทางออกไปโดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน โดยความเชื่อท่านได้พักอาศัยในแผ่นดินแห่งพระสัญญาเหมือนเป็นคนต่างด้าว โดยพักอยู่ในเต็นท์ร่วมกับอิสอัคและยาโคบผู้เป็นทายาทตามพระสัญญาเดียวกันนั้น ท่านเฝ้าคอยนครที่ตั้งอยู่บนรากฐานซึ่งพระเจ้าเป็นสถาปนิกและทรงเป็นผู้สร้าง โดยความเชื่ออับราฮัมได้รับพลังที่จะมีบุตรแม้ท่านชรามากแล้ว และซาราเองก็เป็นหมัน เพราะท่านถือว่าพระองค์ผู้ทรงสัญญานั้นสัตย์ซื่อ พี่น้องที่รักครับในเช้านี้โดยความเชื่อเราตั้งอยู่บนความสัตย์ซื่อของพระเจ้า ความเชื่อเราต้องตั้งอยู่บน ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ทำงานในชีวิตของเราในเช้าวันนี้ เวลานี้ พี่น้องมาหาพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วย จิตใจอย่างไร ขอพระเจ้าเพิ่มเติมความเชื่อให้กับเรา ขอให้เรามาหาพระองค์ด้วยความเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ให้เราเข้ามาหาพระองค์ด้วยจิตใจที่กระตือรือร้นในพระเจ้า และมีความเชื่อ และเชื่อว่าพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อนั้นจะกระทำให้สำเร็จในชีวิตของเรา พี่น้องวันนี้เรายกมือของเราขึ้น ให้เรามีความเชื่อ ที่ความเชื่อของเรานั้นจะเป็นเหตุทำให้ คนรอบข้างเราได้รับพระพรเหมือนอับราฮัม อับราฮัมคนเดียวตัดสินใจตอบสนองพระเจ้าเขาเดินทางไปโดยเขาไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรแต่เขาเชื่อฟังพระเจ้า แต่ในที่สุด พระเจ้าได้ให้ลูกหลานได้รับพระพร อับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อ พี่น้องวันนี้เราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันพระเจ้าได้ตั้งเราไว้เป็น บิดาแห่งความเชื่อเป็น ผู้ที่ มีความเชื่อในพระเจ้า และเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดกระทำให้สำเร็จในชีวิตของเรา พี่น้องอย่าให้สถานการณ์ที่ยากลำบากหรือว่าความสงสัยเกิดขึ้นในใจของเรา แต่ให้เรานั้นรักษาความเชื่อมั่นคงถึงที่สุดในชีวิตของเราในเช้าวันนี้ พี่น้องอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ในเช้าวันนี้เราทั้งหลาย มาหาพระองค์ด้วยความเชื่อ เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าแห่งความจริงเมื่อพระองค์ทรงสัญญาไว้สิ่งใดในพระวจนะของพระเจ้าสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น ดังนั้นความเชื่อของเราจะตั้งอยู่บนความจริงของพระเจ้าความจริงของพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นฤทธิ์เดชของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าอย่าให้เราเข้ามาหาพระองค์เพียงแค่ มาเพียงแค่เหมือนกับเรามาคริสตจักรธรรมดา แต่ให้เรามาหาพระองค์เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อเราทั้งหลายและเราก็สัตย์ซื่อกับพระองค์ด้วยข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าทรงเมตตาและอวยพรเราในเวลานี้ แม้ว่ามีสิ่งใดที่เราทุกข์ใจวันนี้พระบิดาเจ้าหรือเราสงสัยหรือเราท้อใจก็ตาม ขอพระเจ้าทลายสิ่งนี้ลงไปในพระนามพระเยซู ขอพระเจ้าเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในสัปดาห์ข้างหน้า ในวันข้างหน้าในอนาคตข้างหน้าเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าโอ้เราทั้งหลายจึงเข้ามาหาพระองค์ในเวลานี้ข้าแต่พระเจ้า โอ้ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์คือพระนามของพระองค์คือพระเยซู พระเจ้าพระทรงฤทธานุภาพพี่น้องเวลานี้ให้เราอธิษฐานเป็นคนข้างๆเราสักคนหนึ่งได้ไหมครับขอพระเจ้าให้เรามีความเชื่อในการดำเนินชีวิตความเชื่อที่จะเกิดผลได้เพื่อพระนามของพระเจ้าด้วยกันพี่น้องอธิษฐานเผื่อสักคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเราด้วยกันขอพระเจ้าทรงเมตตาพระบิดาเจ้าให้เขาเป็นคนที่มีความเชื่อและเกิดผลมาก แม้ว่าสถานการณ์วันนี้ดูเหมือน มันเป็นไปไม่ได้แต่พระเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่ง ให้ พระเจ้าเคลื่อนภูเขาที่ยากลำบากได้ข้าแต่พระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าในวันนี้เราเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูเหมือนมันยากหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เราไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ แต่เราไว้วางใจในพระองค์ข้าแต่พระเจ้า เราไม่ได้ดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างหมดหวังหรืออย่างคนที่สิ้นหวังพระบิดาเจ้าแต่เรามีความหวังในพระองค์เสมอเพราะเรารู้ว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้และเรารู้ว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนั้น พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระเจ้าพระบิดาเจ้าเราทั้งหลายจึงขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในเช้าวันนี้ก็แต่พระเจ้าโอ้อธิษฐานเผื่อกันและกันอธิษฐานเผื่อ พี่น้องของเราอธิษฐานเผื่อ คนในแคร์ของเราอธิษฐานเผื่อสำหรับพ่อแม่ของเรา อธิษฐานเผื่อ คนที่เป็นสามีภรรยาซึ่งกันและกันพระบิดาเจ้าลูกของเราพระบิดาเจ้าที่จะมีความเชื่อในการก้าวไปข้างหน้ากับพระเจ้าโอ้ยเขามองเห็นสิ่งที่พระเจ้าจะเตรียมมากกว่าสิ่งที่เป็นปัญหาในปัจจุบันนี้ก็แต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เรามีสายตาในฝ่ายวิญญาณให้เรามีความเชื่อต่อไปก็แต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันก็แต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนเอเมนพี่น้องครับให้เราอธิษฐานเผื่อเรื่องหนึ่งคืออธิษฐานเผื่อครอบครัวของเราจะเป็นครอบครัวความเชื่อด้วยกันดีไหมครับพี่น้องอธิษฐานด้วยกันอธิษฐานเผื่อสามีภรรยาของเราพ่อแม่ของเราด้วยกันให้เป็นครอบครัวแห่งความเชื่อที่ก้าวไปกับพระเจ้าเหมือนอับราฮัมอับราฮัมคนเดียวที่ตัดสินใจตอบสนองพระเจ้าพระเจ้าให้เขาผ่านสถานการณ์มากมายแต่เมื่อเขาตัดสินใจเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าก็อวยพรเขาอย่างมากเลยก็แต่พระเจ้าในเวลานี้ขอพระเจ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เชื่อฟังพระเจ้าและเราจะเห็นเมื่อเราผ่านการทดสอบผ่านการทดลองที่ยากลำบากนี้ไปได้พระเจ้าก็อวยพรมาก ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับคำพยานชีวิตของอับราฮัม ที่ชีวิตของอับราฮัมนั้นเขาได้ผ่านการทดสอบมากมายในชีวิตแล้ววันหนึ่งพระบิดาเจ้าพระองค์ได้ทรงโปรดได้ใช้เขาอย่างมากในการทำงานของพระเจ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ได้มาโดยบังเอิญแต่เพราะว่าเขาได้ตอบสนองพระองค์ พระบิดาเจ้าในเช้านี้ขอให้จิตใจของเราทั้งหลายเชื่อฟังพระเจ้าตอบสนองพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้นข้าแต่พระเจ้าโอ้อย่าให้มีรากขมขื่นในใจอย่าให้มีความสงสัยในใจพระบิดาเจ้าเพราะเราเมื่อเราเดินกับพระองค์แล้วเราจับคันไถแล้วเราก็เดินหน้าไปกับพระเจ้าต่อไปด้วยความสัตย์ซื่อพระบิดาเจ้าเวลานี้เราขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนพี่น้องบอกคนข้างก่อนที่เราจะนั่งลงด้วยกัน 3-4 คนดีไหมครับบอกว่า จงมีความเชื่อ จงมีความเชื่อในพระเจ้าเอเมน เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้ครับ